สวัสดีวันอังคารฮะวันนี้ก็ จะมาส่งงานอีกสองท่านจะเป็นพร้อมยิงตัวบนจะเป็นกำคอ ตัวนี้จะเป็นรางคอลเลกชันสองนะครับ ใส่ลูกหน้าไกลได้เลย รับได้ถึงลูก สี่จุดห้า ตัวนี้จะเป็นปีกค้างคาวห้าสิบเซนครับ ระยะชักอยู่ที่เจ็ดสิบแปด ตัวนี้จะรีดปลายเรียว อ่านี้ก็จะเป็นปลายของคอลเลกชันสอง จะเป็นรู แล้วก็ตัวล่างนี้ก็จะเป็นราง อาร์ เอ สี่ <coughs> ตัวนี้ก็รีดปลายเรียว ส่วนสล็อต สล็อตยาวๆลดน้ำหนักนี้ลูกค้าเขาสั่งพิเศษมา ก็เลยต้องได้ทำให้ก็เพิ่มราคาเอา สล็อตยาวๆอย่างนี้ ก็วันนี้ก็ส่งได้สองท่านครับ พร้อมยิงตัวหนึ่งเป็นกำคอแล้วก็ อ่าจะเป็น ชุดบน อาร์ เอ สี่ แล้วก็จะมี จะมี อาร์ เอ สี่ ที่เป็นกำคออีกสิบกว่าตัวที่จะเริ่มทยอยทำให้ ก็เดี๋ยวแม่บ้านเอาทักหาครับว่ามีของใครบ้าง ก็โอเคฮะเดี๋ยว จะส่งให้วันนี้ครับสำหรับชุดบนด้านล่าง โอเคฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ